สวัสดีครับพวกคุณหนุ่ยนะครับ วันนี้คุณหนุ่ยจะมาสอนวิธีการ carve นะครับ เบื้องต้นวิธีการ carve นะครับ วิธีการโยกแล้วกันโยกให้สเก็ตมันไปนะครับ กับเซิร์ฟสเก็ตอันนี้นะฮะ position ของเท้า เท้าเราอาจจะอยู่ข้างหลังล้อนะครับ position นะครับนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็เท้าที่ tail ก็ให้อยู่นะครับ ประมาณนี้เกือบ tail เหยียบน็อตไปสองตัวนะครับนี่คือ position ที่ยืนที่ยืนและดีที่สุดในในการ carve นะครับ ก็ยืนทรงตัวบนนี้ก่อน แล้วหัดกดปลายเท้าลงไปอย่างนี้ แล้วก็กดส้นเท้าลงไป กดปลายเท้าลงไป กดส้นเท้าลงไป แบบนี้ทำแบบนี้ให้คล่องนะ เทคนิคต่อไปก็คือการดันและทำแบบนี้เรามาดูกัน ดัน บิดแล้วโยกนวดนวด กดปลายเท้า เปิดกดส้นเท้ากดปลายเท้ากดส้นเท้านะครับ โยกไปแล้วนะครับ มันก็จะค่อยๆไป แต่มันอาจจะไม่เร็ว เทคนิคแบบนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการ control นะครับก่อน อย่าเพิ่งไปรีบนะครับ ค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับ เทคนิคต่อไปก็คือการไหล่เวียง อย่างนี้นะครับ สลับนะครับแขนนำนะครับ บิดไปทางนี้ แขนหลังบิดไปข้างหลังนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ แล้วโบก เวียงไหล่เวียงเอว เห็นไหมครับ แทงแทงหัวเข่านะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆทำไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวย เราเอาการ control ที่ดีไว้ก่อน การเหวี่ยงเห็นไหมครับ ต้องไปเหวี่ยงกลับ front เปิดมองทาง เยอะๆ ให้มองทางเยอะๆ อย่ากลัว อย่ากลัว ค่อยๆย่อ ต่ำลงทำเลขแปดนะครับ เป็นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะคล่อง จนกว่าจะดี แล้วเราค่อยมาจัดระเบียบทรงตัวให้เราดูสวยขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่น คุณต้องรู้จักพื้นฐานก่อน พื้นฐานที่ดีสำคัญที่สุด โอเคครับ วันนี้พบกันใหม่ ในคลิปหน้ากับ Skateboard Trainer See you ใครอยากเรียนก็ทักมา ยังรับอยู่เสาร์อาทิตย์ แต่เกิดอยากเรียนกับครูหนุ่ยทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ Wisdom Skate Park มาได้เลย แล้วคลิปหน้า เดี๋ยวครูหนุ่ยจะมาสอนวิธีการเล่น เจ้าตัวนั้นนะครับ วิธีการขึ้นปลาย front front และ back กลับ โอเค แล้วพบกัน บ๊ายบาย